สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เราสังเกต ว่าปูนเปลือกหอยที่ผสมคลุกเคล้าด้วย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย ดูเขาจะนวลฉ่ำเย็นตานะครับ องค์นี้เป็นองค์แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ก็จะมีน้ำมันตังอิ้วผสมเข้ามาในเนื้อหามวลสารนะครับ ตรงที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้คือคือเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ด เหล็กไหลนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่เราเห็น อยู่ ตรงกลางที่เป็นลักษณะสี น้ำตาลเข้มอย่างนี้ก็คือน้ำมันตังอิ้วนะครับ น้ำมันตังอิ้ว ที่เราเห็นเป็นลักษณะเนื้อขาว อมน้ำตาลนี่คือปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยที่คลุกเคล้าด้วย ผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย เขาก็จะก่อตัวหนึกนุ่มแน่นแกร่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าองค์นี้ นอกจากจะเป็นปูนเปลือกหอยแล้วมวลสารหลักที่คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เรายังเห็นเป็นลักษณะการแตก รากผักชีนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่คือลักษณะการแตกรากผักชี ดูแล้วเลือนรางดูแล้วมีมิตินะครับ ดูหนึกนุ่มเย็นฉ่ำตา ดูพระพักเนี่ยเหมือนเหมือนเมล็ดพริกไทยเลยนะครับเนี่ยเมล็ดพริกไทย ดูลักษณะเป็นวงรีนะครับเกศนี้จดซุ้ม เกศนี้จดซุ้มนะครับดูลักษณะซุ้มระฆังนี่ก็ม้วนนะครับ ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านใน ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นลักษณะรอยปีแยกนะครับเราดูซุ้มระฆังนะครับเนี่ย รอยปีแยกแล้วเราเห็นก้อนผงพุทธคุณ เป็นก้อนๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับก้อนผงพุทธคุณ เราดูลักษณะฐานสิงห์ เป็นโคมฝานเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย โบราณท่านว่าเป็นคมขวาน เราเห็นลักษณะขาสิงลำไรอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นขาสิงลำไร เราก็จะเห็นลักษณะเป็น เม็ดเทาตรงนี้นะครับ เม็ดเทานี้ก็คือเป็นเม็ดพระธาตุนะครับที่เกิดขึ้นจากเนื้อองค์พระนะครับ ดันกันขึ้นมาภายนอกมาเจอ มวลอากาศมาเจอมวลสารมาเจอ ความเย็นของอากาศเลยทำให้เนื้อขององค์พระเนี่ย กลายเป็นหินนะครับซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุงอกในการต่อมานะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับเมื่อเราสังเกต ความเป็นธรรมชาตินี่ต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามวลสารครบ ความเก่าถึงแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยมันให้ นั่นก็คือเบื้องต้นที่เราดูนะครับอย่างองค์นี้ เป็นปูนเปลือกหอยผสมกับผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีสิงเหแล้วเนี่ยก็ทำให้เราได้ รู้ว่าธรรมชาติที่ก่อตัวขึ้นเนี่ยทำให้เนื้อองค์พระเนี่ยมี ความหนึกนุ่มเย็นฉ่ำตา เบื้องต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูทรงพิมพ์นะครับเราก็จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ย บางครั้งบางท่านก็จะเรียกว่าเส้นขอบกระจกนะครับเส้นขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์ บางครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าเป็น ซุ้มเรือนแก้วก็มีนะครับเป็นซุ้มประตูแก้วนะครับ เมื่อเรารู้ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์พระประธาน นี่ก็ซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังเนี่ย บ่งบอกถึง การก้องกังวานการดังการเจริญรุ่งเรืองเป็นสัญลักษณ์ของ พระพุทธศาสนาเวลาพระท่านจะทำวัดเช้าวัดเย็นก็จะตีระฆัง นะครับดังไปถึงอเวจี นรก แล้วก็มนุษย์โลกแล้วก็ สวงสวรรค์นะครับทั้งสามพิภพดังกึกก้องไปทั่วปฐพีนะครับ ดังนั้นเมื่อมีซุ้มระฆัง ครอบพระประธานอยู่ในพระอุโบสถขณะเดียวกัน พระอุโบสถนี้ก็จะมีซุ้มเรือนแก้วประตูแก้วที่จะเข้าไป เห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์โบราณโบราณท่านให้เป็นปริศนาธรรมเราแบบนั้น ในการต่อมาเราก็เรียกว่าเป็นเส้นขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์บ้างนะครับ อันที่จริงเป็นปริศนาธรรมนะครับให้ให้เราได้สังเกตนะครับหรือแม้กระทั่ง ซุ้มระฆังอย่างนี้นะครับ ซุ้มระฆังเนี่ยเราสังเกตดูพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับ คือ ท่านสมัยก่อนท่านแกะด้วยมืออยู่แล้วนะครับความ ไม่เสมอ ความ เล็กความใหญ่ เอียง ที่แตกต่างกันในแต่ละซุ้มระฆัง ซึ่งซึ่งไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ มีการยุบมีการแยกมีการแตกร้าวรานไป ทุกส่วนของซุ้มระฆังเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะไม่เสมอกันเขาจะไม่ราบเรียบทุกอย่างนี้จะมียุบมีแยกมีแตกออกไป ดังนั้นเนี่ยทำให้เราได้เห็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นในองค์พระ องค์พระปฏิมาเนี่ย บาง ครั้งทำให้เราได้เห็นนะครับเป็นตัวแทนเป็นรูปเหมือนของพระพุทธเจ้าเรา เป็นตัวแทนที่เราจะต้องเข้าถึงธรรมะผ่านองค์ท่านให้ได้เห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อเราเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องพิจารณา ให้แยบคายนะครับพิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดให้ได้นะครับ เราเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ก่อเกิด ขึ้นในตัวองค์พระ บางครั้งครูบาอาจารย์ท่านยังเรียกว่าเนี่ย เป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับซุ้มประตูแก้วก็มีนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้นะครับ ทำให้เรารู้ เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวองค์พระเราก็ต้องมองให้เห็นนะครับองค์นี้มีเม็ดเหล็กไหลนะครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลหนึ่งอันนะครับ และอยู่ด้านข้างด้วยก็มีนะครับเพื่อนๆมีมีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำด้วยนะครับ องค์นี้ แล้วก็ซุ้มระฆังเนี่ยคือเขาม้วนเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยการม้วนนะครับ การม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับดูแล้วมีมิตินะครับ ดูแล้วเนี่ยเป็นเป็นความงามเฉพาะตัวนะครับองค์นี้หนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับเนี่ย เมื่อเราดูด้าน หน้าแล้วอย่างนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังท่านเป็นยังไง พ่อใหญ่มหานี้ดูพระสมเด็จเนี่ยด้านหลังนี่จะเป็นตัวตัดสินนะครับจะเป็นตัวกำหนดตัวบอกเราทีเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับ ด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับองค์นี้ผ่าน น้ำขมิ้นมาแล้วนะครับ พ่อใหญ่มหา ได้เจาะเอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับ คือเป็นหลุมนี้นะครับ คือไม่ได้เจาะตรงกลางนะครับเจาะ ขอบขอบ ก็มีบ้างแต่ยังไม่ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้ให้เจาะขอบพระก็ได้นะครับแต่พ่อใหญ่มหาอยากจะลองดูว่าเออ ขอบพระเนี่ยเราเราก็ทำมาบ่อยนะครับหลายองค์ที่พ่อใหญ่มหาทดลองด้วยน้ำขมิ้นนะครับ ก็เหลืองนะครับเหลืองบ้างแดงบ้าง นะครับ พ่อใหญ่มหาบอกย้ำเสมอนะครับเพื่อนๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลยังไม่มีข้อสรุปยังไม่มีข้อยุตินะครับ ที่เราจะพิสูจน์สมเด็จด้วยน้ำขมิ้น สมเด็จสร้างมาไม่ถึงยุคยังไม่เก่า แต่พอเจอน้ำขมิ้นเหลืองอย่างเงี้ยเราเราจะพิสูจน์ยังไงได้นะครับ สมเด็จบางองค์เก่าถึงยุคมวลชาติให้ธรรมชาติถึงทุกอย่างพร้อมเจอขมิ้นกับแดงก็มีนะครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์เป็นที่ สรุปแล้วว่า หลายท่านก็ก็ยังไม่ สามารถจะบอกได้ว่าน้ำขมิ้นนี้พิสูจน์พระสมเด็จได้จริงหรือไม่นะครับ ส่วนพ่อใหญ่มหา โดย ส่วนตัวนะครับรับได้ทั้งสองกรณีนะครับ พ่อใหญ่มหาสมเด็จแท้ของพ่อใหญ่มหา บางองค์นี่สมบูรณ์แบบทุกอย่างเจอน้ำขมิ้นแดงนะครับมีอยู่หนึ่งองค์นะครับ พ่อใหญ่มหาก็ไม่จิตตกนะครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้เชื่อแต่ที่แรกเราอยากทดลองนะครับ องค์อื่นๆเหลืองเราก็พอปักใจเชื่อได้บ้างว่าอืมก็มีส่วนแต่เราก็ไม่ได้ ดีอกดีใจเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่า สมเด็จไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ด้วยน้ำขมิ้นเหลืองหรือแดงนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วน ส่วนตัวนะครับแต่ถ้าสายสายขมิ้นเขาก็จะไม่ เห็นด้วยสายขมิ้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแดงก็แดงเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นเหลืองก็เหลืองเลยไม่มีอย่างอื่นก็คือจบแค่นั้นนะครับ ก็เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับอ่าทีนี้ตรงนี้นะครับนี่ พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองนะครับ เหลือง แล้วไม่นานนะครับเขาก็จะก่อเกิดเป็นสนิมน้ำสนิมเหล็กขึ้นมาที่รูนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนเหมือนสีของคยาศาสตร์เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีใครไปทำมันนะครับ เกิดขึ้นจากกระบวนการธรรมชาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนะครับเราดู เราดูด้านข้างนะครับเนี่ยเราจะเห็น เป็น ก้อนผงพุทธคุณเลยนะครับเนี่ยให้เราเห็นอยู่ แล้วก็มีรอยปีแยกนะครับเนี่ยปีแยกขอบข้างเห็นไหมครับนี่ เราดูทุกมุมนะครับนี่ ด้านบนก็เห็นรอยปีแยกเป็นไงครับเพื่อนๆนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระที่เกิดขึ้น ที่ผ่านกาลเวลาร้อย ร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราดูทุกมุมนะครับนี่ ด้านนี้อีกเห็นไหมครับ แล้วก็ บางช่วงเราก็เห็นเป็นลักษณะสี สีเทาๆนะครับเนี่ย เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ โดยกายภาพพื้นผิวพระเนี่ยเขาไม่เสมอเขาไม่ราบเรียบอยู่แล้วนะครับ ตรงไหนเอียงตรงไหนต่ำตรงไหนเป็นหลุมเนี่ยเขาก็จะถ่ายเทเขาก็จะมารวมกันณจุดนั้น จึงทำให้เราเห็นทำให้เรารู้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในในองค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพื่อนๆดูด้าน หน้าแล้วดูด้านหลังแล้วเราต้องมาจบลงที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดตรงนี้นะครับเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้นี่คือเม็ดเหล็กไหลนะครับเพื่อนๆเป็นก้อนกลมเลยนะครับเนี่ย ที่พ่อใหญ่มหาเอาไม้ชี้ตรงนี้นะครับ เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนกลมเล็กๆเป็นเม็ดเหล็กไหลเลยนะครับเพื่อนๆนี่มหัศจรรย์มากนะครับองค์นี้ แล้วดูด้านข้างนะครับเป็นลักษณะข้างเรียบนะครับนี่เรียกว่าข้างเรียบ ไม่มีการปาดนะครับนี่ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางนะครับนี่เราก็จะเห็นก้อนผงพุทธคุณเกิดขึ้น นะครับ เราดูทุกมุมนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือความงาม ความงามของธรรมชาตินะครับนี่ การปริแยกของขอบข้าง ขณะเดียวกันเราก็เห็นร่องรอยการปริแยก แล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วเกิดขึ้นนะครับใน ในร่องที่เห็นเป็นคราบอยู่นะครับนี่เราก็จะเห็น ทุกมุมนะครับเพื่อนๆเราดูทุกมุมนะครับเนี่ย เป็นขอบเรียกว่าขอบสำเร็จขอบข้างเรียบ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางไม่มีการปาดนะครับนี่ แต่เราก็เห็นร่องรอยการแตกการปริแยกของขอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนี่ ดูสวยงาม สวยงามจริงๆนะครับดูหลากมิตินะครับ เมื่อเราดูทุกมุมแล้วเรากลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นไงครับนี่ อันนี้ก็ ก็เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ก้อนเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ แต่สองก้อนนี้จะไม่มนจะเป็นเหลี่ยมนะครับ แต่ก้อนที่บอกเมื่อกี้นี่มนเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนี่นะครับนี่ เป็นก้อนเหล็กเลยนะครับเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คลาสสิกนะครับองค์นี้ เห็นไหมครับถ้าเราตะแคงดูลักษณะอย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็นคราบนี่ เป็นคราบเทาเลยนะครับนี่อันนี้คือ คราบน้ำมันตังอิวนะครับนี่แล้วก็ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำก็เห็น ก้อนผงพุทธคุณก็ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ